เราทุกคนล้วนมีอาการเจ็บป่วยหนักบ้างเบาบ้าง และมีแนวโน้มที่จะป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันนี้ต่างมีโอกาสที่ต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย มลภาวะ สารเคมี รวมถึงการใช้ชีวิตที่รีบเร่ง เน้นอาหารจานด่วน และมีความเครียดสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและโรคเรื้อรังต่างๆและด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคเรื้อรังได้ Bangkok Health Clinic คือทางเลือกใหม่ในการดูแลรักษาและป้องกันโรคเรื้อรังแบบองค์รวม หรือ Holistic Medicine ที่เชื่อมโยงการแพทย์แผนปัจจุบัน Conventional Medicine การแพทย์แบบธรรมชาติบำบัด Natural Medicine และการแพทย์ระดับเซลล์ Functional Medicine เข้าด้วยกัน รวมเป็นศาสตร์การแพทย์ผสมผสานหรือที่เรียกว่า Integrative Medicine ด้วยศาสตร์การแพทย์ผสมผสานนี้ เราสามารถบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคเรื้อรัง และให้การรักษาที่ต้นเหตุของโรคได้ การรักษาจึงเป็นแบบเฉพาะส่วนบุคคล เพราะแต่ละคนแม้ว่าจะมีอาการและโรคแบบเดียวกัน แต่มีสาเหตุของโรคที่แตกต่างกัน การแพทย์ผสมผสานจึงเป็นศาสตร์การแพทย์แห่งอนาคตที่มองลึกในระดับเซลล์ และให้การรักษาที่ต้นเหตุมากกว่ารักษาตามอาการ Bangkok Health Clinic ทำการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลำดวนวงศ์สวัสดิ์ อดีตรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ซึ่งเล็งเห็นถึงทางออกในการรักษาโรคเรื้อรังต่างๆ ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ด้วยศาสตร์การแพทย์ผสมผสาน คุณหมอเชื่อว่าการมองคนไข้แบบองค์รวมไม่มองแบบแยกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินอาหาร การขับสารพิษ เรื่องของภูมิต้านทาน ฮอร์โมน และโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อนำมารวมกันในการมองคนไข้หนึ่งคน เราจะเห็นภาพรวมได้ว่ามันมีความเชื่อมโยงของกันและกัน และสามารถอธิบายได้อย่างเป็นระบบ พร้อมกับให้การรักษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนได้ ที่สามารถจะเปลี่ยนวิถีชีวิตทำให้คนไข้เองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องใช้ยา การเจ็บป่วยที่เรารักษาแล้วได้ผลผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น อัลไซเมอร์ อ่อนเพลียเรื้อรัง อ้วน ภูมิแพ้ เด็กสมาธิสั้น ออทิซึม ลำไส้แปรปรวน รูมาตอยด์ นอกจากนี้เรามีโปรแกรมการดูแลสุขภาพที่น่าสนใจได้แก่ โปรแกรมการป้องกันลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือด การชะลอวัย การฟื้นฟูความเสื่อม โปรแกรมการขับสารพิษที่สมบูรณ์แบบ เช่น การสวนล้างลำไส้ และการล้างนิ่วในถุงน้ำดี Bangkok Health Clinic ได้นำการรักษาแบบองค์รวมและศาสตร์การแพทย์แห่งอนาคต ที่มองลึกลงไปในระดับเซลล์ ในการดูแลท่านเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนและสุขภาพที่แข็งแรง
หา คุณหมอบอกว่ายังไม่มีอาการไม่ต้องทำอะไร มันเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ เกาะอยู่ตรงท่อที่จะออกมาที่ลำไส้เล็ก รอจนกระทั่งมันปวด ปวดเอาก่อนปีใหม่นี่เองค่ะ ปวด ปวดแล้วก็ตัวเหลืองตาเหลืองค่าตับขึ้นไปเก้าร้อยกว่า แย่แล้ว คุณหมอก็เกี่ยวนิ่ว หลังจากเกี่ยวมาก็คือ มัน มันไปอุดตันอยู่ในท่อค่ะ เม็ดเล็กๆนะคะ ถ้าคนเป็นเม็ดใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเจอเรื่องนี้ เม็ดเล็กๆ มีแบบเหมือนเม็ดมะละกออะไรพวกนี้ค่ะ แต่ของนี้เจอทั้งสีดำด้วย แล้วก็สีที่เป็นเหลืองๆ พวกไขมันคอเลสเตอรอล ไปอุดอยู่ สิบสอง เม็ด ทำให้น้ำดีเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในที่ลำไส้เล็กเราไม่ได้ ทำให้เกิดอาการคั่งของน้ำดี ทำให้เราเกิดตัวเหลืองตาเหลือง อย่างที่หลายๆคนคือบอกว่าปวดท้องมากๆนะคะ พอไปเกี่ยวนิ่วมาเสร็จ ก็คุณหมอบอกว่าฉันขยายท่อหน่อยนึงแล้วนะ ให้คุณแล้วนะ เดี๋ยวคุณต้องมาผ่า ถ้าไม่ผ่ามันก็ติดอีกอะ ใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่าแค่เกี่ยวมันก็เจ็บ ปากคอเจ็บไปหมด เพราะเกี่ยวทางปาก กินข้าวไม่ได้ เจ็บระบมปากเจอบวมพองอักเสบเป็นไปหมดเลย กินได้แต่น้ำซุปข้าวต้ม กินได้อยู่เจ็ดวันค่ะ ท้องอืด อักเสบไปกระทั่งไปเบียดไอ้ท่อนี้อีก ปวดอีกรอบ เข้าไปโรงพยาบาลนครธน สองรอบ สองเนี่ย หมอบอกว่าไงนครธน จะผ่า หนูไม่อยากผ่าค่ะ สามีบอกว่าตัดออกไปแล้วมันจะดีเลย ก็เลยลองสังเกตทีนี้คุณหมอบอกว่าลองสังเกตดูอุจจาระตัวเองอ่ะมันจะมีนิ่วออกมา ก็เลยลองดูแล้วก็ แต่คิดว่าหลายคนคงไม่ทำเหมือนหนูนะ <laughs> แต่หนูว่านั่งดูอุจจาระตัวเองแล้วหนูก็เขี่ยนิ่วออกมาจริงๆ แล้วหนูก็เก็บมาให้ทั้งคุณหมอลำดวนดูทั้งคุณหมอที่โรงพยาบาลดูก็บอกนี่แหละใช่นิ่วของคุณ แล้วรอบที่สองเนี่ยอัลตราซาวด์ออกมาเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยทำไมคุณหมอเกี่ยวนิ่วออกไปแล้วอะไอ้ที่มันติดอยู่ที่ท่อเนี่ยทำไมอยู่ดีมันไปกองอยู่ที่ถุงน้ำดีอีกเยอะเลยอะ แสดงว่าไอ้นิ่วก้อนเนี้ยไอ้เล็กๆพวกเนี้ยมันไม่ได้มาจากในถุงน้ำดีละฉันก็ไปศึกษาข้อมูลอ๋อมันมาจากตับ แล้วก็ไปเจอภาพที่เขาตัดภาพตัดครึ่งหนึ่งของตับแล้วมันระหว่างตับเนี่ยมันจะมีท่อท่อเยอะๆและไอ้ไขมันก้อนเล็กๆที่คุณหมอผ่าออกมาไอ้คีบออกมาให้เราเนี่ยไปอุดอยู่ตามตามนั้น เราก็รู้แล้วอ๋อแสดงว่าของฉันเนี่ยมันอยู่ในตับเยอะเลย ตับก็เหมือนเครื่องกรองน้ำชนิดหนึ่งอะในร่างกายเราใช่ไหมคะหนูก็เลยคิดว่าหนูก็ต้องมาเข้าคอร์สทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะโดยที่ไม่ต้องผ่าได้ไหมก็ search ดูว่านิ่วไอ้ก้อนเหลืองๆของเราก้อนดำๆของเรามันคือยังไงก็เลยเจอที่คลินิกนี้พอมาพบคุณหมอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็มาเลยสภาพโทรมๆเลยค่ะคุณหมอก็โหทำไมแย่จัง ก็มาตรวจโอ้โหก็เยอะป่วยจริงๆป่วยเยอะหลายอย่างแต่ว่า ถ้าไม่อยากตับก็ลองมาทำดูทีนี้เข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง โอ้โห ไอ้ก้อนที่เห็นเนี่ยมันถูกสลายกลายเป็นเหมือนแตกเหมือนเม็ดไข่ปลา อย่าไปสังเกตในไอ้ในตะกร้ามากนะคะ พอดีตอนที่ไปหาคุณหมอเนี่ยไปทำโอรอนด้วย ปรับอาหารด้วยอะไรด้วยลำไส้สะอาดแล้วบางคนลำไส้ไม่เคยล้างเลยก็คือสกปรกเป็นเมือกเป็นอะไรดำๆอันนั้นก็มองส่วนหนึ่งแต่ของตัวเองอะรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการคีบออกมาว่าไอ้ก้อนนี้มันคืออย่างนี้นะสีอย่างนี้นะพอทานยาสลายนิ่วแล้วถูกขับออกมามันลอยแพอยู่บนคอหานชักโครกค่ะ ให้มองตรงนั้นนะเพราะมันเล็กมากอ่ะมันถูกกัดจนเป็นเหลืองๆเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนเรามองไข่ปลาเลยมันลอยเป็นแพเหมือนกับที่คุณหมอโชว์ให้ดูหลายๆรูป บางคนไปโฟกัสที่ตะกร้าว่าก้อนใหญ่ขนาดไหนแต่คุณลืมไปว่าไอ้ที่ก้อนเล็กๆที่ถูกกัดออกมาถูกสลายออกมามันลอยแพอยู่ในนั้น แล้วด้วยความที่ซนอ่ะเขาให้ถุงมือไปก็เลยซาวไว้ ห้าครั้ง เก็บเอาไว้มันเป็นก้อนเท่ากำมือเลยค่ะไขมันน่ะไขมันที่มาจากตับของเรานะจากที่อัลตราซาวด์เห็นก้อนแค่นี้เอง เกาะตัวกันแค่นี้แต่พอไปดีท็อกตับ ครั้งแรกเนี่ยเก็บไว้เป็นก้อนเท่ากำมือเลยแสดงว่ามันยังมีอีก ต้องเอาออกอีกก็เลยมาเข้าครั้งที่สองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะนี่เป็น
ค่ะก็ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ มาดูผลงานของแต่ละท่านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณหมออธิบายให้แต่ละคนนะคะ
นะคือสรุปอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนของเราเหมือนเราอ่าขั้นที่หนึ่งเรารู้จักร่างกายของเรานะอ่าการทำงานของร่างกายของเราเรามีนิ่วในถุงน้ำดีเรามีปัญหาเรื่องตับ อ่าแล้วเราจะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่มันกวนเราที่ตามต่อมาคือระบบทางเดินอาหารนะระบบทางเดินอาหารเนี่ยเป็นมันไม่สมดุลนะอ่า dysregulate นะภาษาของหมอตอนนี้ขึ้นไปเยอะที่อ่า มากล้นไปกว่าความรู้ปัจจุบันของหมอทั่วไปก็คือเกิดภาวะของการที่เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปเจริญเติบโตในลำไส้เล็ก นะปกติในลำไส้เล็กจะไม่มีเชื้อโรคแต่ว่าณตรงจุดเนี้ยด้วยขบวนการของการเปลี่ยนแปลงการทำงานตรงเนี้ยมันทำให้อ่าลำไส้เราเกิดการโอเวอร์โกรทเชื้อโรคปกติอยู่ในลำไส้ใหญ่แต่มันกระดึบกระดึบขึ้นไปเจริญงอกงามในลำไส้เล็กนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยการย่อยไม่ดีของหมักหมมมันก็เลยสร้างลมลมก็เลยอัดอั้นเข้ามาอยู่ในลำไส้ลำไส้เล็กนะถ้ามันอยู่ต้นๆลมเยอะหน่อยก็จะเกิดอาการของกรดไหลย้อนนะลมออกอืมแต่ถ้าไอ้ตรงนี้อยู่แล้วก็ท้องป่องอึดอัดนะปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหายใจได้ตื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้หมายว่ามันดำเนินมาอันนี้เป็นภาวะของการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียกับเชื้อราที่กระดึบกระดับอยู่ในลำไส้เล็กนะและตรงนี้ก็คืออ่าต่อมา ทีนี้บางคนมีนิ่วอยู่ ทุกคนมีนิ่วอยู่มากน้อยต่างกันพอกินขึ้นไปเยอะหน่อยก็จะเกิดปัญหานะลำไส้มันก็วนเวียนอยู่ตรงนี้ นะ วนเวียนอยู่ตรงนี้นี่วิธีเราดูแลตรงนี้ก็คือเรารู้ว่าอ๋อลำไส้เราก็ รักษาลำไส้ก่อนปรับอาหารให้ถูกก่อนนะแล้วให้ดูแลลำไส้ต่อไปและตรงนี้ก็จะเป็นการล้างพิษนะทุกคนผ่านมาด้วยการที่เราอ่าห้าวันเราปรับอาหารนะเมื่อวานเราก็พยายามปรับให้ลำไส้โล่งๆนะเสร็จแล้วเราก็ไปกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัวนะบีบตัวเมื่อคืนนะหลังจากนั้นก็จะ ของจากถุงน้ำดีออกมา นี่พอมาถ่ายอ่ะสังเกตสิ่งที่ทุกคนจะสังเกตคือเมื่อวานออกมาจากลำไส้แต่วันนี้ออกมาจากถุงน้ำดีกลิ่นที่ออกมันจะแตกต่างกันจากเมื่อวานมากน้อยแตกต่างกันในแต่ละคนนะคะคนที่สะสมมากเยอะๆเอ่อแล้วก็หรือการกินอาหารไม่ดีวิถีชีวิตไม่ดีกลิ่นมันก็จะ มากหน่อยนะหมักหมมอยู่ในนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในลำไส้นะพิษที่ออกมาตรงนี้พิษจากลำไส้ผ่านเข้าไปในร่างกายเกิดภาวะของ toxin นะเข้าไปในกระแสเลือดนะอันนี้เป็นคำที่ยืนยันว่ามันเป็น endotoxemia นะอยู่แล้วก็ทำให้ตัวอุ่นๆค้างๆอยู่เนี่ยเป็นมานานๆอยู่มันไม่เดือดร้อนนะแต่มันเป็นอาการที่ที่เราไปดูนะถ้าลมมากเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหานะการที่เรากินยาเพื่อให้ถ่ายกินยาขับลมอะไรเนี่ยมันเป็นการแก้ชั่วคราวหรือการนวด ลึกๆไปเราต้องฟื้นฟูระบบลำไส้ระบบของตับเนาะแล้วก็เรื่องที่ตามมาเรื่องของสารอาหารบางทีเราน้ำหนักเกินบางทีน้ำหนักน้อยลงคือผอมคือขาดอาหารนะและภาวะของฮอร์โมนที่มันไม่สมดุลอันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะอืมทีนี้เมื่อวานที่ออกมาก็คือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็เราจะมีก้อนนิ่วออกมานะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันออกจากถุงน้ำดีคือกลิ่นไม่เหมือนกันนะทีนี้พอออกมาเดี๋ยวอาจจะให้ดูผลของแต่ละคนเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ อันนี้ของคุณธันดานะอันนี้ก็เป็นล้างการล้างครั้งแรกแต่คุณธันดาก็จะพบว่ามีนิ่วอึดอัดแน่นท้อง เป็นได้อ่าสองสามเดือนแล้วคุณธันดาก็มารักษาที่คลินิกก็ปรับลำไส้ปรับอาหารอ่าช่วยการทำงานของตับเรื่องการเพลียอ่อนล้าเนาะอันนี้เป็นการล้างครั้งแรกนะอันนี้ก็คือจะเห็นว่าเป็นก้อนเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะดูมีก้อนใหญ่ๆอันนี้ก็อาจจะเป็นก้อนนิ่วก้อนใหญ่แล้วก็มีอ่ามูกๆข้างอยู่ด้วยนะคะแต่ละคนแตกต่างกันนะคะตรงนี้พอออกมาอ่ากลิ่นมันต่างกันแต่คุณธันดาเขาเป็นอ่าเป็นเวจเทเรียนเนาะเออทานอาหารที่เป็นพืชหน่อยเป็นสีสันหรืออะไรเนี่ยก็พิษไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเวลาออกมามันออกเยอะกว่าแล้วก็พอล้างไปก็จะมีก้อนเล็กๆหลุดลอกออกไปอันนี้เป็นก้อนที่ใหญ่หน่อยนั้นจำนวนออกมาเยอะขึ้นเยอะนะอันดูเท่าที่มองเพราะคุณธันดาก็จะดูเป็นช็อตๆนะเออแต่เราไปดูรูปรายละเอียดแล้วก็ออกมาเยอะอันนี้คือข้อที่ที่เหลือค้างครั้งหลังสุดนี้ก็ออกอีกนะเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะ นี่สิ่งที่ความสำคัญที่ต้องแก้ความเข้าใจหรือแก้ภาพฝันที่เราอยู่เมื่อทุกคนพอพูดถึงนิ่วก็จะนึกนิ่วก้อนแข็งนะเพราะเรารู้จักคุ้นเคยกับนิ่วในไตคำว่านิ่วเราเลยจะนึกว่าแข็งเพราะเป็นแคลเซียมแต่ว่านิ่วในถุงน้ำดีเป็นไขมัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถูกฉาบด้วยการแคลเซียมด้วยสารพิษไม่ค่อยดีบ้างหรืออะไรนะอ่ะแล้วแต่อ่ะภายในของแต่ละคนแล้วก็ระยะเวลาการกินอาหารนะดูได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนิ่วในถุงน้ำดีเป็นก้อนไขมันถ้าหลายคนอัมเบบี้มันจะก้อนไขมันนะซึ่งเราอธิบายแล้วเป็นก้อนไขมันคอเลสเตอรอลที่ไม่ละลาย แล้วก็ตกค้างอยู่นะออกมาเยอะนี่คุณธันดานี่เขาดูแลร่างกายเพราะฉะนั้นพอหลังจากของการปรับอาหารน้ำหนักลดพลังชีวิตดีเนาะท้องไม่ป่องอึดอัดนะอันนี้ก็ออกไปก็แนะนำให้ดูแลลำไส้ต่อแล้วก็ดูแลเรื่องของการล้างได้ต่ออีกทีอันนี้คุณออนประภานี่เป็นการล้างครั้งแรกนะคะอืมอืม คุณออนประภาก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินอาหารเรื้อรังหน่อยนะท้องผูกหน่อย พื้นผิวไม่ค่อยแข็งแรงขี้แพ้ตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็พอไปเอ็กซเรย์ไปตรวจร่างกายก็พบว่ามีนิ่วอยู่เนาะพอดีคุณหมอทำนองเดียวกันพวกเราก็จะได้รับบอกหมอบอกอ่ะต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ตัวนี้ด้วยความที่มองอยู่ว่าเอ๊ะหาทางเลือกอื่นอ่อนนะแต่ตรงนี้ก็คือเราเราไม่ผ่าตัดแต่มาฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดนะ ตรงนี้ก็ของคุณออนประภานี่ก็ ถ่ายมาเช่นเดียวกันนะตัวนี้เราปรับลำไส้ไปให้ดีก็ถ่ายหลายครั้งนะก่อนเมื่อวานนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นก้อนเล็กๆออกมาเนาะกินก็จะแปลกไปจากเมื่อวานหน่อยนะเป็นเกล็ดเล็กนี่บางครั้งบางคนถ่ายออกมานี่อาจจะยังไม่หมดนะท้องตุงๆเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ถ่ายอีกนะคะ นะก็จะเป็นก้อนเล็กๆเหมือนกันนะไม่ต้องกังวลว่าออกมาก้อนเล็กนะคะมาดูอ่าเดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ของคุณอาภรณ์คุณอาภรณ์อ่าเป็นคนที่ตรวจพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็มีลำไส้ลมก็ปรับอาหารไปเรื่อยๆร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะมีธาตุเหล็กเกินแล้วก็ตอนนี้เป็นครั้งที่สามเดี๋ยวจะไปอุลตราซาวด์ดูละว่าเป็นยังไงนะครั้งนี้ออกมาเป็นก้อนเล็กๆไม่เหมือนกับครั้งแรกออกมาก้อนใหญ่กินอะไรเนี่ยร้ายแรงตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างใสสะอาดปรับอาหารการกินนะออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะร่างกายสบายดีไม่ปวดแน่นท้องนะคะอันนี้อันนี้คุณอภรณ์ ล้างมาในตรงนี้ครั้งที่สามละเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็จะไป เช็คอุลตราซาวด์นะขณะเดียวกันก็แนะนำเรื่องของการดูแลลำไส้ไปด้วยนะต่อไป อันนี้คุณพวัฒน์นะคุณพวัฒน์นี่มาล้างครั้งแรกเนาะอืมอืมคุณพวัฒน์ล้างครั้งแรกปวดอึดอัดแน่นท้องอ่าแล้วก็ตรวจพบมีนิ่วนะก็ปรับสมดุลอาหารไปอ่าแล้วก็พอปรับสมดุลไปคุณพวัฒน์บอกว่าอุ้ยรู้สึกอุจจาระสวยงามมากกว่าสมัยแต่ก่อนเป็นก้อนยาวออกได้ง่ายนะคะและนี่ก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกของการล้างนะอันนี้ก็คืออ่าเป็นก้อนนิ่วนะไขมันที่ออกเยอะหน่อยนะคะ ถามว่ามีคนเยอะกว่านี้ไหมมีนะคะนะแต่ว่า อันนี้เทียบเทียบกับคนอื่นแต่ว่าค่อนข้างดีนะเหมือนกับว่ากินไม่ค่อยได้แรงสีไม่ค่อยดำคล้ำต่างๆนะพวกเราก็ดูแลอาหารการกินได้ดีอันนี้เป็นการล้างครั้งแรกก็สบายนะคะเยอะ นี่ของคุณปานิสา คุณปานิสานี่เป็นการล้างครั้งแรกนะ ก็แข็งแรงดี อายุเยอะหน่อย แล้วก็มีปัญหาเรื่องของของความดันกับเรื่องของไขมันขึ้นสูงนะดู แล้วมีปัญหาของนิ่วเนาะ ตรวจไปพบว่ามีนิ่วแต่ท้องอึดอัดแน่นท้อง อืม แล้วก็มีธาตุเหล็กเกินข้างค้างเนาะ แปลว่าตับทำงานได้ไม่ค่อยดี อันนี้ก็คือปรับสมดุลมาร่างกายแข็งแรงดีสบายขึ้นนะ ท้องไม่อืดหายใจได้ดีหลับ อันนี้เป็นการล้างครั้งแรกเนาะ ก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะ เขาออกมาเป็นก้อนเล็กๆออกมาเนาะ แต่ว่ามีก้อนที่มันค้างอยู่ แต่เขาบอกว่าพอออกมามันก็จะขุ่นๆ พอล้างมันก็จะหายไป หมอคิดว่าตรงนี้เป็นก้อนเล็กๆอยู่ ก้อนเล็กๆตรงนี้มันก็จะมีได้ สองสาม ประการว่า เอ๊ะ พอเรากินยาตัวที่ทำให้มันนิ่มนะ ให้มันแตก บางทีก้อนมันก็ละเอียดขึ้นไปนะ บางครั้งหลายคนก็จะเป็นก้อนที่ อ่ะ ที่ในท่อน้ำดีหรือว่าในถุง เขาเรียกว่าเป็นสลัช คือเป็นโคลนอะ เป็นโคลนของคอเลสเตอรอลที่มันไม่ละลาย แล้วมันจับตัวกันแน่นนะ บล็อกการไหลเวียนของของน้ำดีนะ ดู นี่พอล้างออกมาตรงนี้ไม่ได้มีก้อนใหญ่นะ แต่ว่าเป็น สองสามกันก็เป็น sludge ก็ได้ sludge ก็คือเป็นขุ่นข้นเป็นโคลนที่ข้างอยู่ ในอุลตราซาวด์บางทีเห็นก้อนไม่ชัดเจนนะ แต่เห็นเป็นโคลนๆก็ภาษาของอุลตราซาวด์ภาษาของเอ็กซเรย์ก็เป็น sludge นะ sludge นี่ก็เป็นอาการคล้ายกับของนิ่วในถุงน้ำดีนะเดี๋ยวได้ ตรงนี้ก็ค่อยๆติดตามต่อไปนะคะ อันนี้ของคุณสมชาตินี่เป็นการล้างครั้งแรกนะคะ ไปตรวจพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะคะดูก็ถูกแนะนำแนะนำมาว่าเฮ้ยมาดูตรงนี้เป็นทางเลือกไม่ต้องผ่าตัดนะ ไม่ต้องผ่าตัด อันนี้ก็เป็นล้างครั้งแรก อันนี้ก็ออกมาเยอะนะ เป็นก้อนใหญ่ๆแข็งอยู่เยอะอยู่ อันนี้น่าจะเป็น กากมะขามหรือเปล่าเนาะ ออกมาเยอะกินข้าวหน่อยนะดูนะ อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวออกมาเยอะดูพอสมควรนะ ครั้งแรกอ่าอันนี้ของคุณจำนงเนาะ คุณจำนงเป็นครอบครัวที่ดูแลสุขภาพและติดตามกับหมอมาตลอดนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของลมท้องป่องหน่อยอึดอัดแน่นท้องหน่อย ขณะเดียวกัน ภายในร่างกายก็จะมีเรื่องของเฝ้าระวังอยู่เบาหวานไม่เป็นนะ คอเลสเตอรอลอาจจะสูงบ้างนะ แล้วก็จะมีเรื่องของของต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยนะดูนะ อันนี้ก็ปีหนึ่งคุณจำนงก็จะล้างประมาณสองครั้งนะ อันนี้ก็เป็นในในรอบปีนี้เนาะ อันนี้ก็ออกมาเป็นก้อนเนาะข้างๆ อันนี้ก็คนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยก็จะมีโอกาสของการที่คอเลสเตอรอลขึ้นสูง การทำงานของตับของถุงน้ำดีก็อาจจะน้อยหน่อยนะ อันนี้ก็คือเป็นการล้างนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเท่าไหร่นะ ออกมาเขียว อันนี้ก็คือเหมือนการดูแลประจำตัวประจำปี อันนี้ของคุณพานุมาตร อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ คุณพานุมาตรก็จะ อึดอัดแน่นท้องปวดก็สงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่านะพอไปตรวจแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้อุลตราซาวน์นะแต่ว่าให้ดูแลลำไส้ก็จะมีปัญหาลำไส้อึดอัดแน่นท้องแล้วก็เรื่องตรงนี้ก็เป็นการล้างครั้งแรกนะดูได้นะอันนี้ก็ออกมาแต่ว่าก้อนเล็กๆนะดูแต่ยังถ่ายไม่หมดคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะออกมาอีกนะคะ อันนี้คุณถาวรนะคุณถาวรก็เป็นคนไข้ที่ติดตามกับหมอมา เรื่อยๆนะคะเพราะว่าคุณถาวรก็จะมีปัญหาเรื่องของลำไส้ไม่ค่อยดีแสลงอาหารเยอะเนาะ แสลงอาหารเยอะแล้วก็มีปัญหาคัดแน่นจมูกปวดข้อปวดอะไรเยอะตัวนี้ปรับเรื่องอาหารนะตรวจเรื่องของภูมิแพ้แฝงออกมาก็ปรับร่างกายดีขึ้นนะแต่ก็ยังจะ มีอาการของอืดแน่นท้องลงบ้างนะพออ้วนขึ้นเนาะ ตรงนี้แต่ว่าน้ำตาลเยอะก็จะไม่ค่อยดีทำให้อ้วนขึ้นนะเดี๋ยวได้ตรงนี้ก็มาล้างพออึดอัดแน่นนะปุ๊บหนึ่งก็เลยว่ามันข้างในมันอาจจะไม่ดีก็ให้ล้างต่ออีกทีอันนี้ก็ออกมานะคะออกมา เป็นก้อนเล็กๆนะออกมาก็ ร่างกายก็สบายขึ้นแต่ก็จะเพลียพักผ่อนหน่อยนะดูได้อันนี้ก็คือล้างในส่วนฟื้นฟูระบบลำไส้ระบบลำไส้เนี่ย มันรวมถึงตับถุงน้ำดีนะเป็นระบบใหญ่คือท่อ ทางเดินอาหารลำไส้เล็กเนี่ยก็ยี่สิบหกฟุตนะลำไส้ใหญ่ก็ สองเมตรหรืออะไรเงี้ยนะดูมันยาวมันเป็นท่อกวงยาวเพราะฉะนั้นการทำงานในส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายมันจะแตกต่างกันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเท่าที่หมอเป็นแล้วก็ติดตามดูเนี่ยหลายคนมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆนะลามจนถึงโตวัยรุ่นแล้วถึงผู้ใหญ่ นะมันเป็นไม่ได้บอกอาการชัดเจนแต่เราอาจจะปวดท้องอ่ะหมอก็จะบอกกระเพาะอาหารเราอาจจะเป็นเรื่องกระเพาะอาหารก็จะบอกว่ากรดเกินแต่ความจริงหลายคนเป็นคนกรดน้อยนะคะกินหมูกินปุ๊บไม่ค่อยได้ อ่าแล้วก็อ่า กรดเกินอ่าควรจะกรดต่ำเนี่ยการกินยาไปก็จะมีผลบางคนก็อึดอัดแน่นท้องอ่าอาจจะเป็นอ่า ท้อง ป่องเนาะเออ อ่าการย่อยไม่ดีนิ่วในถุงน้ำดีลำไส้อักเสบแต่อักเสบเป็นแผลเป็นเลือดออกอันนั้นเป็นผลจากพื้นผิวลำไส้มันอักเสบเยอะอ่าเป็นแผล ทีนี้ความสำคัญอ่าด้วยของการตรวจก็จะมีตรวจว่ามีเชื้อ H. pylori ไหมมีเชื้ออะไรเนี่ยแต่ว่ามันเป็นทวงจุดยอดน้ำแข็งอะนะไปดูไปหาเชื้อได้แต่ลึกลงไปในระบบลำไส้ มันมีจุลินทรีย์ดีอยู่ อ่า เป็นพันพันล้านตัว เป็นหมื่นล้านตัว เพื่อรักษาสมดุลนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ยาปฏิชีวนะกินยาแก้อักเสบกินอาหารไม่ถูกขึ้นไปกินเหล้ากินอะไรเงี้ยมันทำให้ disrupt หมด มันเลยเป็นของที่ร่วมร่วมกันกับหลายปัจจัย แล้วก็เชื้อโรคเกิดเกินขึ้นไปในในเรื่องของของลำไส้เล็ก มันทำให้เกิดการคำวินิจฉัยว่าเป็น ไอ บี เอส ลำไส้แปรปรวนหรืออะไรขึ้นไป แต่มันคือการทำงานของระบบลำไส้ไม่ดี เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลตรงนี้มันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของตับเรื่องของถุงน้ำดีเนาะ กับพวกนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นขบวนการของดูแลตรงนี้หนึ่งต้องดูให้เป็นระบบ อันที่สองดูแลนานนะเพราะว่าไปฟื้นฟูนะด้วยอาหารที่เหมาะสมไปฟื้นฟูผนังลำไส้ไปฟื้นฟูเรื่องของเชื้อโรคเนาะนี่มันจะเป็นขบวนการที่เราต้องดูแลต่อเนื่องนะมันก็จะทำให้กลับสุขภาพดีแต่ในด้วยของประการของตรงนี้ขึ้นไปถึงเน้นว่าเวลาเราล้างไปแล้วนะให้ให้ดูแลลำไส้ต่อนะดูแลอาหารการกินให้เหมาะกับตัวเองนะคุณถาวรก็ดูแลมาได้ช่วงหนึ่งทุกอาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะคะ นะปุ๊บได้นะร่างกายดีแต่ทีนี้ก็อาจจะ วิถีชีวิตเนาะได้พักผ่อนน้อยหน่อยอาหารการกินบางทีได้ไม่พอนะก็อาจจะเพลียแต่ตรงนี้เป็นการล้างแล้วก็ปรับสมดุลต่อไปนะคะ อันนี้ของคุณวิสุดาเนาะอันนี้ก็คืออ่าเป็นหมอมีคนไข้หลายคนที่มาจากต่างประเทศเนาะอันนี้ก็ มามาร่วมกันล้างนะคะอันนี้ก็คือ ตรวจพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะแล้วก็พบว่ามี ผนังของมดลูก มันอักเสบนะแล้วก็มีเลือดมีฮอร์โมนเพศไม่ดีนะตับไม่ดีอยู่ตรงนี้ก็คืออ่ามาล้างครั้งแรกนะคะอันนี้ก็ออกมาแต่เป็นก้อนใสๆอ่ะเล็กๆนะออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ปรับสมดุลลำไส้ไปลมอะไรเนี่ยน้อยลงนะคะก็คงต้องติดตามต่อไปนะคะ อันนี้ของคุณอัญชันนี่ก็อ่าอ่าเป็นครอบครัวที่ดูแลกันมาเนาะครั้งนี้ออกมาก็เป็นก้อนเล็กๆน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะดูได้แต่สีจะขาวๆขุ่นๆอันนี้เป็นไขคอเลสเตอรอลยังยังไม่ค่อยมีน้ำดีออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังถ่ายไม่หมดเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็คือเป็น ผลงานของในกลุ่มนะคะที่เราแลกรู้เรียนรู้ร่วมกันนะจุดประสงค์ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ให้การของการล้างตรงนี้เป็นช็อตหนึ่งของการเอาของเสียออกนะหมดอาจจะไม่หมดแล้วก็ให้ดูแลลำไส้ต่อไปนะแบบที่เล่าให้ฟังนะตรงนี้ก็คืออ่างั้นทุกคนพอล้างเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อไปปรับอาหารการกินปรับวิถีชีวิตเนาะการหลับการนอนการลดความเครียดอ่าการออกกำลังนะแล้วก็ดูแลลำไส้นะอ่าเรื่องอาหารการกินเรื่องของตัวช่วยย่อยเรื่องของจุลินทรีย์นะแล้วก็ถ้าสมมุติอ่าคนที่เป็นครั้งแรกนะหมอก็จะแนะนำว่าพอไปอีกสองเดือนก็ให้ไปล้างอีกนะอีกสองครั้งนะถ้าใครเป็นนิ่วต้นเติมก็ค่อยไปอุลตราซาวด์ดูแต่ขณะช่วงของการดูแลตรงนี้ร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะเราไปนับดูเลยอาการต่างๆที่เราเป็นไม่ว่าตามัวผิวพรรณการนอนหลับความเครียดปวดหลังปวดเอวนะ มันจะดีขึ้นนะคะดูนะแล้วก็ไป list list ดูนะดูแลต่อเนื่องนะ แล้วก็พอครั้งต่อไปพอเราดูได้สะดวกความใจก็สามารถที่จะซื้อชุดตรงนี้ไปทำเองได้ที่บ้านได้นะคะแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ถ้าใครมีคำถามมีอะไรพวกเราสามารถติดต่อกันได้นะผ่านไลน์กลุ่มที่ที่กลุ่มของคลินิกและกลุ่มของที่เราล้างตรงนี้ก็ได้ในช่วงตรงนี้ถ้ากลับไปบ้านมีปัญหาปวดท้องแน่นท้องอึดอัดสามารถไลน์มาถามได้ในกลุ่มนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวหมอก็จะติดตามตรงนี้ขึ้นนะมีคำถามมีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อได้นะคะโอเค ขอบคุณค่ะมีคำถามอะไรก็ฝากมาได้นะคะค่ะค่ะ